พระสุนักขัตตะนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องนี้นะ ที่นำเรื่องนี้มาเสนอนะครับเพราะว่า พระสุนักขัตตะอยู่กับพระพุทธเจ้าสามปี แล้วอยู่ดีๆก็เลิกนับถือพุทธไปนับนับถือศาสนา เปลือยซะ มันบ่งบอกอะไรเนี่ยครับเนี่ยอยู่กับพระพุทธเจ้าสามปี ไม่อึ้ง อะไรแสงพระองค์บ้างเลย นะ ถ้าพระเจ้าพูดง่ายๆมีฤทธิ์อย่างที่ตำราเขาบอกไว้นะ นะครับ ทำไมจึงเลิกนับนับถือพุทธครับ นี่ขนาดอยู่กับพระเจ้ายังเริ่มนับเริ่มนับถือพุทธได้เลยฉะนั้นลูกหลานชาวพุทธรุ่นใหม่ ที่ไม่สนใจศาสนาหรือเป็นอภิศาสนาจึงเรื่องธรรมดามาก นะเพราะอยู่กับพระเจ้าสามปียังไม่สนใจพุทธเลย แต่ว่าประเด็นคืออะไร ประเด็นประเด็นนี่คืออะไรครับ สนใจเรื่องฌาน ฌานปัญญาแต่ไม่สนใจพระสัทธรรมครับ ประเด็นอยู่อยู่อยู่ตรงนี้ครับ สนใจเรื่องฤทธิ์ครับ แต่ไม่สนใจ พระสัทธรรม สนใจที่จะเจริญฌานเจริญญาณเพื่อสมาบัติเพื่ออภิญญาแต่ไม่สนใจฟังธรรม ฉะนั้นศาสนาพุทธที่ดำเนินมาได้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ใช่เพราะอิทธิปาฏิหาริย์ คืออิทธิปาฏิหาริย์นะมีส่วนช่วยนะครับแต่หลักๆแล้วไม่ใช่ครับ ฉะนั้น ความเป็นพุทธความเป็นพระเนี่ย สืบทอดกันมาด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรมฟังพระสัทธรรม นะครับ อย่าได้เอาประเด็นเรื่อง คุณวิเศษ มาประกอบมากจนเกินไปพอมีบ้างก็ได้อยู่นะครับเพราะชาวบ้านหลายคนก็ชอบเขาชอบแบบนั้นแต่โดยเฉพาะนะครับคืออย่างนี้นะถ้าเกิดจะจะพูดแล้วนะครับ ความสนใจเรื่องฌานปัญญาฤทธิ์เดชความขลังสร้างพระใหญ่ๆให้คนมากราบเนี่ยนะครับ เจ้าวาดทำเนี่ยมันมันก็ได้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นเจ้าวาดก็ต้องหากลวิธีให้คนเข้าวัดนะแต่ถ้าเป็นวิปัสสนาจารย์ อย่าทำแบบเจ้าวาดนะครับ ให้ทำแบบวิปัสสนาจารย์ครับ คือ ให้เน้นที่พระสัทธรรมให้แสดงปาฏิหาริย์ด้วยพระสัทธรรม ครับให้ใช้คำพูด เรื่องสติสมาธิปัญญาแต่สร้างความอัศจรรย์ภายในจิต ได้ไหมครับ คำพูดเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ยสร้างสร้างความความอัศจรรย์ภายในจิตได้ไหม ผมเป็นวิปัสสนาจารย์สอนที่ธรรมโมลีนะครับมีคนจำนวนมากมาปฏิบัติแก้บน มาปฏิบัติตามที่หมอดู ส่งมา เขาก็มาปฏิบัติสามวันห้าวันแต่ด้วยสิ่งที่เราพูดด้วยอัศสาระของศีลสมาธิปัญญา มันช่วยพัฒนาชีวิต ผมว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งใจจะมาห้าวันเจ็ดวันแต่มาอยู่เป็นเดือน <laughs> และปัจจุบันนี้ที่ธรรมะโมลีที่ผมผมสอนสอนสอนอยู่นะครับผมไม่มีชื่อเสียงนะไม่มีชื่อเสียงอะไรมากแล้วก็ ปฏิบัติแบบสอนก็สอนทุกวันอาสรมทุกวันนะครับไม่ไม่เน้นไม่เน้นปะปะปะปฏิหารเลยและไม่เน้นให้พรนะครับ ใครใครจะมาทำบุญก็ปะเคนเจ็ดเสร็จแล้วก็พูดอันนี้หน่อยก็จบไม่มีไม่มีพิธีกรรมเลยนะครับพิธีกรรมเนี่ยพยายามตัดออกเลยนะ แต่ผลก็คือที่ผมนำนำปฏิบัติอยู่นี่นะครับ สองปีที่ผ่านมาเป็นช่วงโควิดนะ แต่ในศาลานี้นะครับสองปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีพระต่ำกว่าเจ็ดรูปไม่มีเคยมี โยมต่ำกว่าสามสิบคนสักวันเดียวเลยนะ ตลอดสามปีที่ผ่านมานะครับสองสองปีที่ผ่านมาและในจำนวนผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่ปฏิบัติมาเกินสองปีแล้วประมาณห้าคน มีพระ พระสองนะครับ พระสองแล้วก็โยมประมาณสามสามสี่คนอยู่มาเกินหนึ่งปีแล้วประมาณสิบคน อยู่มาเกินสามเดือนแล้วก็ก็ประมาณสิบคนนะครับนี่ครับ ซึ่ง พูดง่ายๆนะครับแต่ละคนมานะ <laughs> คือคนธรรมดาเขาจะไม่ไม่ไม่มาปฏิบัติธรรมขั้นสูงๆนะครับ คนที่มาปฏิบัติธรรมขั้นสูงๆนะครับเขาจะมีของมา บางคนเห็นเทวดามาบางคนมีฤทธิ์มีเดชมามาที่นี่นะครับหายหมดแล้วครับ เห็นแต่รูปกับนามครับ แต่ว่าเขาอัศจรรย์ตรงที่ว่า ไปที่ไหนมีมัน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 พูดนะครับไปที่ไหนมันมันมีแต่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 ว่าอัศจรรย์นะครับไปที่โน่นก็ได้พญานาคมาไปที่นี่ก็ได้เทวดาติดตามตัวมาแต่มามามาที่นี่ไม่เกินเดือนครับหายหมดครับ แล้วเขาอึ้งตรงที่ว่า ปฏิบัติธรรมมากขึ้นแต่หายซึ่ง พูดง่ายๆเขาเองก็ไม่ใช่ว่าจะอยากเจออะไรมากมากนะครับเขาต้องการความสงบนะแต่เห็นเทวดาทุกวันมันไม่สงบครับ มันต้องคอยไปเอาใจเขาคอยคุยกับเขา มาบัดนี้หาย หายหายเกลี้ยงเลย เขาก็เลยอยากรู้ว่ามันมีกรรมวิธีทำอย่างไรครับ <laughs> ว่าเทวดาก็หายนะพูดง่ายๆนะ เทวดา ที่ว่าหายนะครับ พูดง่ายๆนะครับคือผมระบุว่ามันเป็นนิมิตภาพ และก็เป็นนิมิตของสังขารปรุง มันมันไม่น่าใช่นะก็ฉันเห็นแล้วฉันได้ยินเสียงด้วยนะ ทำไปทำไปมันหายหมดครับแสดงว่าสิ่งที่อาจารย์พูดจริงทั้งนั้นเลย <laughs> เทวดาที่ว่านั้นมันสังขารปรุงนะครับด้วยความความศรัทธาความเชื่อเดิมเชื่อแบบไหนปรุงแบบนั้นด้วยกำลังของสมาธิ นะครับแล้วเห็นแบบคุยได้เลยนะครับแต่พอปฏิบัติแบบวิปัสสนาแท้มันเป็นรูปกับนามสิ่งที่คุณเห็นเป็นแค่บัญญัติอารมณ์มันไม่เหลือแล้วครับมันหายหมดครับ อ่ะ จากนั้นประเด็นของเรื่องนี้นะครับว่าที่แท้แล้วสาระของพุทธนั้นไม่ได้อยู่ที่ ปาฏิหาริย์นะครับเพราะอะไรครับเพราะพระสุนักขัตตานี่สนใจปาฏิหาริย์ มาบวชเพื่อรอดูปา ปาฏิหาริย์แม้แต่ตัวเขาเองฝึกสมถะจนมีตาทิพย์นะ คนนี้นะครับมีตาทิพย์นะครับไม่ใช่คนธรรมดานะ แสดงว่าเขาสามารถทรงฌานอภิญญาได้ มีตาทิพย์ แต่ว่าของเขามันมันมันดูเหมือนว่านิดหน่อยครับ อะอะอะอภิญญาจากสมาธิมีห้าใช่ไหมครับเขาเกิดแค่หนึ่งเขายังไม่เกิดอีกสี่เขารอดูจากเพื่อนจากพระหันว่าเมื่อไหร่อาจจะแสดงเขารอดูปาปาฏิหาริย์สี่อย่างจากพระเจ้าเขาได้แค่หนึ่ง เขารอดูรอดูพระเจ้ารู้ครับพระเจ้าไม่ไม่แสดงให้ดูพระเจ้าเทศอย่างเดียว คือพระเจ้ารู้นะครับว่าคนนี้นี่มาแบบหลงนะ พระเจ้าบอกว่าเราเทศแต่ไม่ยอมฟังครับต่อเวลาเทศเมื่อไหร่พระองค์นี้ออกห่างเลยครับ เวลาว่างๆปุ๊บไปแอบดู อยู่มาสามปีพระเจ้าไม่ยอมแสดงปาฏิหาริย์เพิ่มให้ดู เลิกนับถือพุทธเลยครับไม่เอาแล้วสึกเลย นี่ขนาดนี้เอง
นี่ขนาดอยู่อยู่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธองค์เลยนะ
แสดงว่า เป็นอุปถาครับคืออุปถาผู้เจ้านะครับมีมาแล้วกี่องค์ครับประมาณห้า
ยี่สิบกว่า
ประมาณห้าประมาณห้าประมาณห้านะองค์องค์องค์สุดท้ายคืออะไรครับสุดท้าย
บ้าน
กานนท์สุดท้ายนะครับแต่องค์นี้ประมาณองค์องค์ที่สองนะ องค์ที่สองที่สามนะครับ อันนี้หากวิปัสสนาจารย์ทั้งหลายท่านทั้งหลายนะครับที่จะเป็นวิปัสสนาจารย์ เข้าใจในในหลักนี้นะครับเราก็จะรู้เราก็ก็จะรู้ว่าวิปัสสนาจารย์ควรทำหน้าที่ประมาณไหนและอย่าให้ น้อยหรือมากไปกว่านี้นะครับก็คือ วิปัสสนาจารย์ ให้สอนแบบวิวิวิปัสสนาจารย์อย่าสอนแบบเจ้าวาดนะครับ เจ้าวาดกับวิกับวิปัสสนาจารย์เนี่ยสอนคนละแบบนะ วิ เจ้าวาดสอนเพื่อหาปัจจัยมาสร้างวัด ให้ให้เณรได้เรียนให้พระได้อยู่ให้ ให้ให้ให้พระได้มีฉันแต่วิวิวิปัสสนาจารย์ต้องสอนเพื่อให้เกิดฌานเกิดญาณกับผู้ปฏิบัติธรรม นะครับดังนั้น ว่าหลักการคนละอย่างอย่าให้ปนกัน